สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ร้านมีดครูอ๋อนะครับหรือว่าช่อง YouTube มีดเดินป่า Hiking Knife นั่นเองนะครับ ในช่วงเช้าของวันนี้ผมขออนุญาตขายแบบทีเดียวรวดเดียวจบเลยนะครับตอนบ่ายผมจะได้ไม่ต้องลงนะครับคลิปวิดีโอนี้อาจจะนานนิดนึงแต่ว่าเป็นสินค้าที่มีในสต็อกของผมตอนนี้นะครับใครที่สนใจจะจับจองเป็นเจ้าของแล้วก็ท่านผู้ชมสามารถติดต่อมาที่เบอร์โทรตรงนี้ได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดว่าคุณมองเบอร์โทรตรงนี้ไม่ชัดท่านผู้ชมสามารถที่จะไปดูตรง คำอธิบายในช่อง YouTube นะครับหรือว่าคลิปวิดีโอที่คุณกำลังดูอยู่ณตอนนี้เนี่ยทุกคลิปวิดีโอจะมีเบอร์ติดต่อผมอยู่ที่ด้านล่างไม่ว่าจะเป็น ID Line และก็อื่นๆนะครับท่านผู้ชมสามารถไปดูตรงนั้นได้เลยนะครับผม อ่ะ วันนี้มีโคลัมเบียมาให้ด้วยแถมก็มีงานอื่นที่มัน ผมเอามาขายอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะเนื่องจากว่ามันเป็นอุบัติเหตุทางการขนส่งนะครับ นะทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถส่งของชิ้นนี้ให้ลูกค้าได้ก็เลยตกลงกับคุณลูกค้าไว้นะครับว่าเดี๋ยวออเดอร์นี้นะเดี๋ยวเราอาจจะยกเลิกกันก่อนเนาะเพราะว่ามีปลายทางบางส่วนนะครับผมไม่สามารถที่จะไปจัดส่งให้ได้เนื่องจากติดโควิดนะครับผมก็เลยต้องยกเลิกกันไปนะครับผมอ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้นะผมขออนุญาตเปิดตัวด้วยงานตัวแรกแล้วกันนะครับผมตัวนี้เนี่ยเอามาทั้งทีแล้วขออนุญาตลดราคาให้แบบสุดพิเศษไปเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับเจ้างาน Knife ตัวนี้นะฮะ ใครที่ชอบมีดงานดิบๆแบบนี้และอยากได้ไปสะสมนะครับผมงาน Knife ตัวนี้ นะรหัสท่านผู้ชมเห็นไหมครับมันเป็นมีดที่มีรหัสนะครับผม S070 นะครับ Knife S070 ตัวนี้นะครับผมเป็นมีดตัวเล็กๆแบบนี้เป็นงานดิบๆนะครับให้อารมณ์แบบในช่วงสงครามโลกแล้วปรากฏว่าเฮ้ยมันไม่มีอุปกรณ์ในการต่อสู้หรือป้องกันตัวนะฮะไปหยิบงานสแตนเลสหลังบ้านมาแล้วทำเป็นมีดแบบนี้นะครับผมพันเชือกดิบๆแบบนี้นะฮะ แม่ มันฉวัดเฉวียนดีจริงๆนะฮะสำหรับมีดตัวนี้ผมให้ดูน้ำหนัก อยู่ที่108กรัมครับผมแล้วก็สันหนานะฮะช่วงนี้จะหนาอยู่ที่4มิลลิเมตรนะครับผมแล้วมันก็จะเป็นการ slope ลงมาเรื่อยๆนะครับผมจนสันตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณน่าจะ2มิลน่าจะได้นะฮะ นะสันตรงนี้จะเท่าๆกับมีดพับเลยนะอาจจะเล็กกว่ามีดพับนิดนึงนะตรงนี้นะเพราะว่ามันเป็นการ slope ให้ดูนะครับผมแต่ว่าโดยบริเวณเนื้อมีดส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ4มิลลิเมตรนั่นเองนะครับผมก็เป็นงานมีดสวยๆเลยความยาวจะอยู่ที่ วัดกันให้ดูจะๆวันนี้ผมไปช้าๆนะ ความยาวอยู่ที่21เซนติเมตรครับผมตรงด้ามมีเชือกแบบนี้นะฮะเวลาเราใส่ซองไปปั๊บมันจะดูเรียบร้อยมากนะฮะแต่ว่านี่คือซองผ้าไนล่อนที่เป็นซองแข็งที่เหน็บเข็มขัดได้นะครับผมแต่ไม่สามารถที่จะแบบว่าเอาไป เขาเรียกว่าร้อยเข็มขัดได้แต่มันเหน็บไม่ได้นะครับเพราะมันไม่มีคลิปนั่นเองนะครับผมก็ตัวนี้นะฮะเสนอในราคา150 บาทนะครับผม จากปกติ200กว่าบาทนะครับตัวนี้ผมลดราคาให้เพราะผมต้องการที่จะปล่อยสินค้าตัวนี้นะฮะยอมขาดทุนตั้งแต่เล่มแรกเลยนะครับผม มาดูตัวที่2กันบ้างเดี๋ยวจัดซองแข็งให้ก่อนแล้วกันนะครับผมเป็นงานตกค้างนะฮะสำหรับซองแข็งตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นแข็งที่ แข็งตัวนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ งานแข็งที่1ที่ผมเคยทำคลิปวิดีโอรีวิวไปนะครับนี่คืองานซองแข็งตัวใหม่นะครับผมไม่ได้มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะ ซองเป็นซอง เขาเรียกพลาสติกไฟเบอร์นะฮะอย่างแข็ง แล้วพอคุณดึงใบมีดออกมาปั๊บเนี่ยนะฮะคุณจะเจอกับใบมีดลวดลายธงชาติอเมริกามาพร้อมกับม้าที่กำลัง มีการ ขี่ม้าอยู่นั่นเองนะครับผมนะซึ่งคนขี่ก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลเป็นคาวบอยนะครับผมบริเวณตรงนี้เนี่ยเป็นการเปิดร่องเลือดนะครับผมมาพร้อมกับสันหนา4มิลลิเมตรนะครับ นะด้ามจับเป็นยาง ABS นะครับมีหมุด1ตัวสีดำกระบังมือเป็นยาง ABS สันท้ายก็เป็นยาง ABS นะ เป็นมีดที่ผมรู้สึกว่าความสวยของมันเนี่ยใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะความกว้างของใบมีดอ่ะให้ซะหน่อยแล้วกันนะฮะปกติจะไม่ค่อยวัดนะ อยู่ที่3เซนติเมตรครับความกว้างอยู่ที่3เซนน้ำหนักอยู่ที่208กรัมนะฮะแล้วเจ้าความยาวอยู่ที่โอ้โหตัวนี้ทำไมละเอียดจังเลยเนี่ยวันนี้31เซนติเมตรนั่นเองนะครับผมสำหรับแข็งหนึ่งนะครับใครที่สนใจรับตัวนี้ไปดูแลต่อแล้วก็250 บาทครับ ต่อมาครับผมเป็นแข็งที่4นะฮะ แข็งที่4ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ตัวใหญ่กว่านะฮะแล้วสามารถที่จะเหน็บเอวด้วยเจ้านี่ได้นะฮะหรือว่าจะแขวนผนังก็ได้ ซองเป็นพลาสติกแข็งไฟเบอร์นะครับผมด้ามจับเป็นยาง ABS นะฮะพอดึงออกมาแล้วคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันมีดที่แบบอยู่ในจินตนาการเลยนะฮะ มาพร้อมกับลวดลายนะฮะเขาเรียกว่าเป็น ผู้เฝ้าหลุมศพนะฮะมีเทียนจุดนะฮะเป็นการบ่งบอกเรื่องราว ในเชิงแบบแฟนตาซี แล้วก็ด้ามจับเป็นยาง ABS แบบนี้นะฮะ ตรงท้ายเนี่ยร้อยเชือกได้ด้วยหมุด1ตัวนะฮะ ตรงนี้นะครับผมเขาพยายามทำทรงมาให้เหมือนกับติดปลายปืนได้นะแต่ว่ามันก็ดูเล็กเกินไปนะไม่รู้ว่าติดปลายปืนอะไรได้เหมือนกันนะ ทรงใบมีดเป็นลักษณะเหมือนกริชนะครับเปิดคม2ฝั่งสวยๆเลยนะฮะ น้ำหนักอยู่ที่258 กรัม ความยาวของเจ้าเนี่ยอยู่ที่35 เซนติเมตรนะครับยาวกว่าตัวเมื่อสักครู่นี้นะฮะนี่สวยๆเลยครับผม ก็ตัวนี้นะฮะจาก290 บาทผมลดให้เหลือ250 บาทเท่าตัวเมื่อสักครู่เลยครับ นกเหยี่ยว นะฮะ สวยๆเลยนะฮะความกว้างของใบมีดอยู่3เซนติเมตรนะสันหนา4มิลลิเมตรความยาวอยู่ที่31เซนติเมตรนะฮะสันท้ายเป็นยาง ABS ด้ามจับก็เป็นยาง ABS นะครับผมมาพร้อมกับซองแข็งแบบนี้ น้ำหนักอยู่ที่201กรัมนะครับผม กับแข็งที่5นะฮะ เป็นรหัสตกค้างนะ เนี่ยรหัสตกค้าง อ่ะโอเคครับผมจบไปสำหรับซองแข็งนะครับ แล้วก็มาเจ้านี่ฮะตอนแรกว่าจะแถมนะใครซื้อครบ 2,000 ก็ยังคงแถมอยู่เหมือนเดิมถ้าวันนี้ใครซื้อครบ 2,000 นะครับผมก็จะแถมให้ส่วนถ้าเกิดใครซื้อไม่ครบแต่อยากได้เจ้านี่ไปครอบครองแล้วแล้วก็นะฮะนี่เป็นชุดเหล้าพร้อมกับตรงเนี้ยคือไฟแช็กนะฮะที่มีมีดพับอยู่ในตัวจอกเหล้า2อันนะครับตัวบนเป็นตัวรินเหล้านั่นเองนะครับชุดนี้ผมเสนอขายในราคา350 บาทครับผมสำหรับใครที่สนใจชุดเหล้า จัดไปครับ เอาละ ได้เวลาแห่งความบันเทิงนะสำหรับคนที่รอคอยงานมีดโคลัมเบีย มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่จะมาในเล่มที่ถูกใจหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมเริ่มกันที่รหัส G47 นะครับต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดผมไม่ได้ติดต่อกลับใครไปนะฮะเนื่องจากว่าผมเคยติดต่อกลับไปเมื่อก่อนนี้ แล้วบังเอิญว่า เขาไม่อยากได้แล้วอ่ะพอเราติดต่อกลับไปปั๊บมันเหมือนกับเราเป็นการเสือกเขาแล้วทีนี้ <laughs> นะผมก็เลยรู้สึกไม่ดีตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมานะเพราะฉะนั้นผมจะติดต่อก็คือคนที่เป็นลูกค้าเก่าหรือว่าอะไรเงี้ยผมก็จะส่งให้ดูบ้างนะครับถ้าเกิดว่าเขาสนใจนะฮะ จริงๆอ่ะผมก็เกรงใจนะบางทีเขามาอุดหนุนผมแล้วผมก็ยังส่งไปให้ดูอีกมันเหมือนกับว่าเราเสนอขายเขาแบบอะไรเงี้ยผมก็เลย เอาเป็นว่าถ้าเขาสนใจจริงๆเดี๋ยวผม ขอดูรายละเอียดกับผมอะไรเงี้ยได้อยู่นะครับผมนะ รหัส G47 ครับผมสันหนา 4 มิลลิเมตรนะฮะมาพร้อมกับด้ามไม้2สีเป็นไม้ดำแล้วก็ไม้แดงนะฮะสันท้ายเป็นตัวงอๆแบบนี้มีลักษณะคล้ายๆแบบทรงเปอร์เซียนะครับผมมาพร้อมกับ ใบมีดที่เป็นสแตนเลส 440C ครับความยาวอยู่ที่31เซนติเมตรนะฮะ ไอ้32เซนติเมตร แล้วก็ความกว้างของใบมีดอยู่ที่4เซนติเมตรนะครับผมแล้วก็ความคมของมันเนี่ยเปิดคม 100% น้ำหนักของเจ้านี่จะอยู่ที่ ปึ๊บ399 กรัมครับผมเชื่อว่า G47 เนี่ยอยู่กับผมไม่นานแน่นอนนะฮะมีเจ้าของใหม่แน่ๆสวยขนาดนี้นะฮะ สวยขนาดนี้ไม่มีเจ้าของใหม่คงไม่ได้จริงๆนะฮะ จัดไปครับกับรหัส G47 นั่นเองนะครับผมลืมใส่ซองอีกปะเท่า เดี๋ยวเก่าไม่ได้ฮะท่านผู้ชมได้ไปนี่คือต้องใหม่ที่สุดเท่าที่ผมจะทำให้ได้นะฮะ โอเค เร็วๆนี้ผมจะมีไอเทมหายากมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับเป็นมีดที่ราคาแบบพันกว่าบาทเลยนะ เป็นของอาหรับนะฮะเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดู อ่ะต่อไปครับผมเป็นรหัส G03 ครับเป็นรหัสมีดตัวลึกๆอีกแล้วที่หลายคนบอกว่าอาจารย์หามาให้อีกหน่อยนะฮะนี่ก็ไปได้มาด้วยความบังเอิญนะครับผมเป็นฟูลแทงนะตัวเนี้ยน้ำหนักดี ส่วนใหญ่อะ รหัส G ที่เป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยนะครับผมมักจะฟูลแทงอยู่เสมอนะฮะ G03 เพราะในสมัยก่อนเนี่ยเขาเน้นแบบใช้งานจริงนะฮะไม่ได้เหมือนเชิงสะสมเหมือนสมัยนี้คือเขาไม่ค่อยกักวัสดุนั่นเอง เนี่ยนะครับผมความยาวอยู่ที่32เซนติเมตรสันหนา4มิลลิเมตรนะครับใบมีดกว้าง3เซนติเมตรแล้วก็มาพร้อมกับน้ำหนักอยู่ที่296กรัมครับผมกับรหัส G03 นะฮะ G03 ใครสนใจก็ติดต่อได้เลยจ้า วันนี้ไปกันเนิบๆเรื่อยๆนะครับตอนบ่ายไม่มีคลิปลงนะครับวันนี้ผม ได้คลิปเดียวจริงๆนะแค่เคลียร์ของก็หมดไปเป็นวันๆแล้วนะวันนี้ รีบเคลียร์ ต่อไปเป็นรหัส G41 ครับ G41 ส่วนทรงองค์เอวนี่ไม่ต้องบอกเลยนะครับว่ามันมีความเป็น รหัส G ที่สมบูรณ์แบบอีกหนึ่งตัวนะครับ ดีไซน์สวยงามครับลักษณะด้ามจับเนี่ยมีสไตล์แบบเรียบหรูดูแพงมาพร้อมกับ เป็นไม้นะฮะสีดำซึ่งไม้ตัวเนี้ย เขาชอบทำเป็นไม้ไมกาต้าที่แบบว่ามีการผสมกับวัสดุที่ทำให้ไม้มีความคงทนมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้มันมีความโดดเด่นในส่วนของเนื้อไม้นะฮะสันหนา4มิลลิเมตรครับผมใบมีดกว้างอยู่ที่4เซนติเมตรนะครับแล้วก็ความยาวอยู่ที่32เซนติเมตรนะฮะ แม่โจโจะกันเลยทีเดียว มาพร้อมกับน้ำหนักอยู่ที่304กรัมครับผมเหมาะสำหรับการเก็บสะสมแล้วก็การใช้งานเป็นอย่างยิ่งนะฮะ มีหลายคนบอกว่าอาจารย์แล้ว มีดของอาจารย์เนี่ยนะฮะมีการชุบแข็งหรือเปล่ามีการชุบตามกระบวนการแน่นอนครับแต่ด้วยความที่มันเป็นมีดของโรงงานเนี่ยเขาจะอาจจะไม่ได้พิถีพิถันในเรื่องของการชุบแบบอาจจะชุบครึ่งเดียวหรือว่าอะไรเงี้ยคือไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเขาจะชุบทีเดียวเต็มใบเลยซึ่งข้อเสียของการชุบทีเดียวเต็มใบเนี่ยมันอาจจะทำให้มีดมีความเปราะได้ง่ายนะฮะแต่ในส่วนของความแข็งแรงทนทานเนี่ยผมว่าเหมาะสมกับราคาแน่นอนนะฮะ อันนี้บอกกันตามตรงนะนี่คือในส่วนใหญ่ที่เป็นแบบนั้นนะครับผมบางที่เนี่ยเขาก็จะผลิตออกมาได้ดีนะฮะ คือ การเอาเขาเรียกว่าการเอา อากาศออกจากเหล็กนะฮะหรือว่าไอ้สแตนเลสเนี่ยนะครับผมเขาจะใช้กระบวนการถ้าเป็นของมีดเนี่ยอาจจะอยู่ที่800องศานะครับแต่ว่าของสแตนเลสเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะดันไปถึง 1,000 ถึง 1,050 นะครับผมแล้วพอหลังจากนั้นออกมาเสร็จปั๊บเขาจะใช้การชุบด้วยไม่ว่าจะเป็นชุบด้วยน้ำหรือชุบด้วยอากาศหรือว่าน้ำมันเนี่ยเขาก็จะชุบให้มัน คลายความร้อนให้ไวที่สุดนะครับแล้วไอ้ตัว grain เนี่ยมันจะแข็งแรงขึ้นนะฮะ อันนี้คือพูดให้ฟังนะเป็นทฤษฎีซึ่งผมเองเนี่ยไม่ใช่ช่างตีมีด ผมเป็นสายการตลาด เนี่ย ตัวนี้เป็นรหัส SA23 ครับผม เป็นเขากวางกระบังมือทองนะฮะ SA23 สวยมากนะฮะ แต่ติอยู่ตรงเดียวเนี่ยตรงตูดมันเนี่ยนะครับผมไม่น่าทำเป็นรูอย่างนี้มาเลยอ่ะ ตีตราหรือว่าทำเป็นเรียบๆมาก็ได้นะฮะแต่ดันทำเป็นรูออกมาที่ทำเป็นรูมาคือเป็นการระบายอากาศนั่นเองนะฮะแล้วเจ้าตัวตรงนี้มันเป็นงานเรซินถ้าเกิดว่ามีรูเนี่ยมันจะช่วยทำให้งานตัวนี้มีความคงทนแล้วก็ทนทานมากยิ่งขึ้นนะครับผมสันหนา4มิลลิเมตรความยาวอยู่ที่32เซนติเมตรครับใบมีดกว้างอยู่ที่4เซนติเมตรนะฮะ ว้าวสวยๆเลยครับผมเขากวางกระบังมือทองนะฮะ มีท่านผู้ชมท่านนึงเหมือนกันนะผมรีวิวมีดเชฟไปแล้วเขาบอกว่าอาจารย์รีวิวอย่างเงี้ยอันตรายนะถ้าเกิดเด็กมาดูจะทำยังไงนะฮะ กับการใส่ไอ้ตรงเนี้ยคือผมก็ ในคลิปวิดีโอของผมตั้งค่าว่า ไม่เหมาะสำหรับเด็กไว้แล้วนะครับท่านผู้ชมฮะยกเว้นแต่จากว่าเขาจะยืมพ่อแม่ของเขามาเล่นนะฮะ ถึงจะเห็นคลิปวิดีโอนี้ผมตั้งค่าไว้แล้วว่าไม่เหมาะสำหรับเด็กนะครับ แล้วงานมีดนะครับผมไม่ว่าจะจับตรงไหนมันก็อันตรายทั้งหมดนะฮะไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของการใส่ปลายหรอกนะ อันนี้ผมพูดด้วยความคิดส่วนตัวของผมนะแต่ผมก็น้อมรับทุกคำติชมนะครับ ต่อไปรหัส G33 ครับผม G33 ด้ามเนี่ยมันมีความเป็น ยุค 90 มากๆเป็นด้ามไม้สองสีที่ผสมผสานกันเลยนะ แบบนี้ครับผม G33 เป็นอีกหนึ่งตัวที่เรียกได้ว่าคลาสสิกโดยแท้นะฮะ มีดทรงนี้เขาเรียกว่าทรงคลาสสิก มันมีความเป็นโบราณโบราณนะฮะกึ่งๆผสมกับความทันสมัยลงไปในตัวนะฮะตรงด้ามมีความโบราณแต่ไอ้ตรงตัวมีดเนี่ยมีความเป็น modern นิดๆนะฮะซึ่งการออกแบบมาสไตล์นี้เนี่ยมันให้อารมณ์ในส่วนของการเก็บสะสมนะแค่หยิบมาดูก็ชื่นใจแล้วนะครับด้ามมีความเงาสันหนาอยู่ที่4มิลลิเมตรนะครับผมแล้วก็ความยาวอยู่ที่32เซนติเมตรนะใบมีดกว้าง3เซนติเมตรนะครับสำหรับรหัส G33 นะครับถ้าเกิดใครสนใจหวดเลยจ้า มีแค่อย่างละ1เล่มหรือ2เล่มเท่านั้นนะครับผมใครสนใจก็ รีบพับจับจองกันให้เรียบร้อยนะครับผมเราจะได้ไม่พลาดนั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นรหัสที่หลายคนบอกว่าอาจารย์รอคอยจังเลยนะฮะสำหรับตัวนี้นะฮะ BA02 ครับผมการันตีเรื่องน้ำหนักที่มันหนักและก็กระชับมือที่สุดในบรรดาที่เอามาให้ดูในวันนี้เลยนะครับ BA02 แบบนี้นะครับผม ด้ามจับเนี่ยเป็นสลับฟันปลา ตัวนี้คือ ผมรู้สึกว่านะมันมีความทันสมัยมากๆเลยทรงนะครับผม ทรงมีความทันสมัยมากๆสันหนา4มิลลิเมตรนะครับผมความยาวเนี่ยอยู่ที่33เซนติเมตรนะกระบังมือสีเงินครับผมมีโลโก้ตาโคลัมเบียแบบนี้ ด้านนี้เรียบหรูดูแพงนะฮะกระบังมือสีเงินขออนุญาตดูน้ำหนักหน่อยแล้วกันนะฮะว่าเจ้านี่เป็นอย่างไรบ้าง328นะฮะกรัม ใบมีดกว้างอยู่ที่3เซนติเมตรนะครับผม โอ้โห สวยนั่นเนี่ย จัดไปครับ BA02 นะฮะ ผมไปแบบ เรื่อยๆแต่ไปแบบให้หมดทีเดียวเลยนะ จะได้ไม่ต้องรอคอยกันนานนะครับต่อไปครับเป็นรหัส SA50 ครับผมมี2เล่ม SA 50มี2เล่มนะครับ ใครชอบต้องจัดแล้วเพราะว่า SA 50ตัวนี้เนี่ย นี่ท่านผู้ชม คุณดูด้ามเนี่ยด้ามมันมีความเป็น ผมจะบอกยังไงดีว่าไอ้ด้ามไม้แดงที่เขาใช้ในลักษณะนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการผลิตในยุคเก่าๆอ่ะชอบเอาดีไซน์แบบนี้ท่านผู้ชมดูฮะ ลวดลายที่มันเยอะ ตรงสันท้ายก็มีลวดลายตรงนี้ก็มีลวดลายตรงนี้ก็มีลวดลายแถมใบมีดก็เล่นลายอีกคือ <laughs> เอาง่ายๆอ่ะนี่คืองานมีดที่สมัยก่อนนะเขาเน้นลวดลายเยอะๆถือว่าเท่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเขาก็จะใส่แบบนี้มามันให้อารมณ์แบบเหมือนกับว่าเราไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ในยุคของพ่อแม่เราแล้วเราไปเห็นอะไรแบบว่า งานศิลปะอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันติดอยู่ตามผนังแล้วมันมีลวดลายที่เยอะนี่คือให้อารมณ์นั้นเลย สำหรับเจ้ามีดตัวนี้นะฮะสันหนา4มิลลิเมตรครับผมตรงสันเนี่ยมีเกลียวคลื่นแบบนี้นะฮะใบมีดกว้างอยู่ที่3เซนติเมตรนะมาพร้อมกับกระบังมือสีเงินสันท้ายเป็นเงินครอบแบบนี้นะครับผมสามารถที่จะใช้กันกระแทกได้นะ แบบนี้สวยๆเลย น้ำหนักอยู่ที่อ่ะโชว์น้ำหนักหน่อยเร็ว365กรัมเอาเฮ้ยหนักกว่า BA02 อีกแฮะตัวนี้ ทำไมผมรู้สึกว่า เดี๋ยวเอามาลองจับเทียบกันดิว่ะจริงด้วยนะฮะตัวนี้หนักกว่าครับ ไม่น่าเชื่อนะฮะแอบหนัก อ่ะ มีให้2เล่มนะครับผมก็น่าจะได้ประมาณ2ท่านนะฮะหรือว่าส่วนใหญ่ <laughs> เวลามี2เล่มทีไรเนี่ยชอบมีคนเหมาไปเป็นคู่นะครับเพราะว่าเฮ้ยไม่ได้อาจารย์เดี๋ยวผมจะไปฝากเพื่อนนะฮะจะได้เหมือนกันนะฮะใครมีเพื่อนรักก็ต้องเอาไปเป็นคู่ใช่ไหม อ่ะโอเคครับผมก็จัดไปนะครับอีกเล่มนี้เหมือนกันนะขออนุญาตไม่แกะให้ดูเลยครับ ต่อมางานคู่เหมือนกันครับผมรหัส SA36 ฮะ ด้ามลายหินอ่อนแบบนี้ ขออนุญาตแกะดูสักหนึ่งตัวแล้วกันนะฮะ SA36 เนี่ยมีความเป็นอัญมณีและดูทรงมันจะแบบป้อมๆหน่อยนะครับผมความยาวอยู่ที่31เซนติเมตรมาพร้อมกับสันหนา4มิลลิเมตรครับผมความกว้างของใบมีดอยู่ที่3เซนติเมตรกระบังมือเป็นสีเงินนะแถมด้ามจับเนี่ยมีความเป็นอัญมณีแบบนี้เลยนะฮะเป็นลายหินอ่อนเขาเรียกว่าหินอ่อนไม่ใช่อัญมณีลายหินอ่อนมาพร้อมกับหมุด2ตัวนะฮะสันท้ายร้อยเชือกได้ครับผมใบมีดเรียบหรูดูแพงแน่นอนครับว่ามาตามสไตล์นี้เนี่ยเขาจะไม่ใส่ลวดลายที่ใบมีดเยอะแน่นอนเพราะว่าเขาทำให้มันเหมือนเครื่องประดับให้มากที่สุดนั่นเองนะฮะ ดีไซน์และก็แรงบันดาลใจเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นใบมีดที่โชว์ตามพิพิธภัณฑ์หรือว่ามีความเป็นธรรมชาติให้มันมากที่สุดนั่นเองนะครับผมเหมาะสำหรับการประดับนั่นเองผมวางไปปั๊บเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่275กรัมซึ่งแตกต่างกับตัวเมื่อสักครู่นี้เกือบๆ100กรัมเลยนะฮะ มันบ่งบอกว่าตัวนี้มันมีความเล็กกว่านั่นเองแต่ดีไซน์และความชอบเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักนะฮะ คุณอาจจะชอบแบบนี้มากกว่าคุณก็ต้องจัดตัวนี้ครับผมนะชอบตัวนี้จะไปซื้ออีกตัวนึงได้ไงนะฮะ โอเคครับผม 290 บาททุกเล่มนะครับ ราคาเท่ากันเป๊ะๆนะฮะแต่มีค่าจัดส่งนะครับคุณซื้อ1เล่ม ค่าจัดส่งเนี่ยก็เท่าเดิมคุณซื้อ10เล่มก็เท่าเดิมนะฮะไม่มีการบวกเพิ่ม เอ้ามาดูเจ้าตัวนี้หน่อยเร็วค่าจะส่งนะครับแบบเก็บเงินปลายทางเนี่ยก็อยู่ที่80 บาทนะครับแบบโอนเงินก็จะอยู่ที่50 บาทนะครับผม SA49 งานเรซินเขากวางคือวันนี้ผมไม่ได้เรียบเรียงอะไรมาเลยนะผมจับอะไรได้ผมก็รีวิวตัวนั้นเลยนะครับผมก็อาจจะสลับไปสลับมาเขากวางสลับกันนู่นนี่นั่นบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ SA49 ครับผมความยาวอยู่ที่33เซนติเมตรด้ามจับเป็นงานเรซินเขากวางครอบเงินมีลวดลายดอกไม้แบบนี้ครับ กระบังมือเป็นสีเงินนะครับผมแล้วตัวใบมีดเนี่ยกว้าง3เซนติเมตรสันหนา4มิลลิเมตรนะครับผมสันท้ายเป็นหน้าตาแบบนี้เลย มันทำทรงเหมือน full tang นะแต่จริงๆมันไม่ full tang นะครับเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเบาไปนิดนึงนะเนี่ยนะ แต่ก็ไม่ได้เบาถึงน่าเกลียดนะครับเพราะน้ำหนักของมันอยู่ที่317กรัมเอาหนักกว่าตัวเมื่อสักครู่นี้นะฮะโอ้โหวันนี้ผมว่าผมเนี่ยนอนน้อยเกินไปแล้วผมรู้สึกว่าประสาทสัมผัสมันเป็นเพี้ยนนะฮะ SA49 อ่ะ จัดให้นะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบงานเรซินเขากวาง ผมก็พยายามจะเอาโคลัมเบียมาให้เยอะที่สุดนะท่านผู้ชมครับแต่อย่างว่านะฮะมันมีทุกเล่มเนี่ยมันจะมีโควต้าใครที่มีโควต้าใครที่เปิดร้านมานานกว่าความมั่นใจเขาอาจจะแบบว่ามีลูกค้าเยอะอะไรเงี้ยเขาจะได้โควต้าเยอะนะฮะส่วนของผมก็ถือเรียกได้ว่า เป็นค่ากับข้าวนะฮะจะเอารวยเลยคงไม่ได้ <laughs> เพราะกำไรไม่ได้มากเลยของผมได้นะฮะเล่มบางเล่มเนี่ยได้20 บาทนะ พูดกันตามตรงนี่แหละบางคนซื้อเยอะไอเราก็ไม่กล้าเก็บเต็มฮะก็ต้องลดราคาให้เขาทำไปทำมาเอ้าเท่าทุนนี่ว่าบางอันซื้อเยอะไปปั๊บผมแถมให้ปั๊บเอ้าเข้าเนื้อนี่ว่า <laughs> ก็ว่ากันไปนะครับผมก็มันก็พอได้กับข้าวแหละนะครับผมไม่ถึงกับเจ๊งมากแล้วนะถ้าเจ๊งมากคงทำต่อไม่ได้ SA 39ครับกระบังมือสีทองเฮ้ยตัวนี้ ทำไมตัวนี้น้ำหนักมันดีจังเลยอะนะไม่ได้หมายความว่ามันหนักที่สุดนะแต่น้ำหนักมันรู้สึกกระชับมือมากเลยนะเซตนี้เป็นเซตที่ผมเอามาแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยน้ำหนักมันกระชับมือว่ะสันหนา4มิลลิเมตรครับผมใบมีดกว้าง3เซนติเมตรนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับกระบังมือสีทองด้ามไม้เป็นสีแบบลายวินเทจแบบนี้เลยนะฮะ สันท้ายเป็นการกระแทกเป็นเงินนะครับผมสีเงินนะฮะมาพร้อมกับน้ำหนัก337กรัม337กรัมนั่นเองนะครับผม มี2เล่มนะฮะหมดแล้วหมดเลยสำหรับล็อตนี้นะครับก็ต้องมารอล็อตใหม่ว่าโคลัมเบียใบเงินจะมาอีกเมื่อไหร่ โคลัมเบียใบเงินเนี่ยพยายามจะสั่งมาไม่ให้ขาดที่ร้านนะครับผมแต่เท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการสักทีนะฮะ โอเค อ้าวผมลืมไปกล่องหนึ่ง งาน Cold Steel ครับผม เมื่อกี้นะฮะโคลัมเบียใบเงินราคา290 บาททุกเล่มนะฮะ คุณมาดู Cold Steel ตัวนี้ มันเด้งกลับมาหาผมอีกครั้งนะฮะหลังจากที่ผม พาไปโคจรมาหนึ่งรอบนะฮะ ปลายทางติดโควิดรับไม่ได้มันก็เลยตีกลับมานะฮะนี่ ชวบ งาน Cold Steel ครับผม ผมจะเทียบให้ดูแบบนี้นะ ผมเทียบกับโคลัมเบียใบเงินสักเล่มแล้วกันนะครับผมเนี่ย Cold Steel ตัวนี้ยาวกว่านะครับผมแล้วน้ำหนัก382 กรัม ตัววัสดุดีมากนะครับผมสันหนาประมาณ 6-7 มิลลิเมตรนะครับสันหนากว่าเยอะเลย เปิดร่องเลือดนะฮะใบมีดกว้าง3เซนติเมตรนะครับผมมาพร้อมกับ ดีไซน์ที่มีความโฉบเฉี่ยวนะฮะด้ามจับเป็นยาง ABS พร้อมกับรอยเชือกได้นะฮะความคมต่างๆไม่ต้องพูดถึงครับเปิดคม 100% นะฮะแต่ว่าสมรรถภาพของมันเนี่ยใช้งานได้ตามสแตนเลส 440C เลยครับผมนะฮะนี่คืองานพรีเมียม งานกล่องของ Cold Steel นะครับผมที่เป็นงานท่านผู้ชมดูฮะเป็น High Performance นะฮะนี่ นะกล่องใช้เป็นกล่องที่รักโลกนะครับผมตัวนี้นะ กล่องรักโลกนะสามารถที่จะย่อยสลายได้ง่าย ซองอย่างดีครับผม ตรงนี้เป็นหนังนะตรงนี้เป็นหนังแท้แต่ว่าโดซองเนี่ยเป็นซองผ้าไนลอนแต่มีความแข็งนะครับมันไม่เหมือนซองอ่อนแบบนี้นะอันนี้คือซองอ่อนนะครับผมแต่ด้านในอ่ะมีความแข็งนะตัวนี้นะฮะ350 บาทครับปกติมันจะมีใบดำกับใบเงินคู่กันแต่ตอนนี้ใบเงินไปอยู่กับเจ้าของใหม่นะครับเหลือใบดำตัวเดียวใครสนใจก็ ติดต่อได้เลยจ้าโอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ผมคงไม่มีอะไรรบกวนท่านผู้ชม มากมายแล้วนะครับผมก็ฝากร้านมีดครูอ๋อนะครับผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยหากผมบริการไม่ดีตรงไหนอะไรยังไงท่านผู้ชมสามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะ ผมก็ มั่นใจว่าผมเนี่ยก็มีการตกหล่นบ้างแหละในการบริการบางทีบางคนโทรมาผมไม่ได้รับสายเงี้ยท่านผู้ชมฮะ ก็น่าจะผิดหวังกันไปแต่ผมอยากให้รู้ว่าผมอะนะขายของด้วยความเป็นเด็กบ้านนอกเลย ผมไม่มีอะไรลับลมคมในครับคุยกันถูกคอก็มีการลดราคาให้นะอันไหนไม่ถูกใจอันไหนผมผิดพลาดไปผมก็ขอโทษนะอันไหนที่มัน ผิดพลาดเยอะผมก็รับผิดชอบนี่คือสไตล์การขายของของผมนะฮะไม่ว่ามันจะขาดทุนหรือกำไรอะไรก็ตามแต่นะฮะผมชอบการสะสมมีดผมแค่ได้เห็นมันผ่านสายตาเนี่ยนะฮะแล้วก็มีทุนเอาไปซื้อมีดใหม่ๆไหมผมได้ดูได้รีวิวเนี่ยผมก็ชื่นใจแล้วนะครับผมแล้วถ้าเกิดว่าคุณสนใจเล่มไหนอะไรยังไงนะครับผมก็ติดต่อมาพูดคุยกันได้นะครับไปละบ๊ายบายนะครับขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ